มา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 
ฉันยืนตากฝนอยู่ริมตลิ่ง
เคซี่มาโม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 
แปลกใจจริง
โอ้โอ้โอ้
ๆปลาไม่กิน <laughs> กินเหยื่อ
ยา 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 ยา
โอ้ยไอสัตว์
โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผม Uke-Uke แคสเกมมิ่งกันอีกแล้วใน GTA V ออนไลน์นะครับผม อยู่กับเจ๊ขวัญเกียรติคิซี่อีกแล้วนะ
อะไรคะ
อ่ะ <laughs> วันนี้เรามาเล่นในโหมด Slasher Maze กันนะครับ เป็นด่านเขาวงกต โดยโหมดนี้จะมีให้เราแค่มีดติดตัวเล่มเดียวนะ แล้วก็วิ่งวนหากันนะผม ถ้าเล่นหลายๆคนมันจะสนุกมาก จะเล่นสองคนนี่มันหากันยากหน่อย แล้วเกมนี้มันจะโหมดนี้มันจะถ้าเราวิ่งนะครับ อีกคนหนึ่งจะ เห็นเราจากระยะไกลได้นะครับผม ดูจากแมป ถ้าเราย่องก็จะไม่เห็นนะครับ แต่ว่าถ้าย่อง ย่องชาติหน้าคงเจอกัน
แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเจอกัน
ก็เจ้ลองวิ่งดิ วิ่งไปเรื่อยๆ แล้วในแมปมันจะขึ้นเป็นสีแดง
ก็มันไม่ขึ้นน่ะ
ก็มันยังไม่อยู่ใกล้ไง อาณาเขตสีฟ้าคืออาณาเขตที่อีกฝ่ายจะได้ยินเสียงเรา เข้าใจปะ
ไม่เข้าใจ
ก็คือสีฟ้าๆในแมปอะเห็นปะ
<laughs> โอเค โอเค เข้าใจ
เอ้าตกลงเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ย
เข้าใจแต่กวนตีนไปงั้นนั่นทำไมหรอ บังฟงบังฝนอะไรหรอ
เนี่ยเดี๋ยวบังฝนให้เนี่ยหากันก่อน ไง บังฝนไอ้
อืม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 
บังฝนให้เออ เออเตะซ้ำ
ดูท่าทาง ดูท่าทางนี่เขาน่าจะเก็บกดมาจากแบบว่าทำร้ายเมียไม่ได้นะคะเนี่ย เป็นไรคะ
เปล่านี่
ทำร้ายเมียไม่ได้แล้วเก็บกดเหรอคะ ฮะ
เกี่ยวกันนี่เกมดู
อะไรคะ แน่ใจนะคะ อย่าให้รู้นะคะ
อยู่ไหนครับ มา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 
ฉันยืนตากฝนอยู่ริมตลิ่ง
เคซี่มาโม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 
แปลกใจจริง
โอ้โอ้โอ้
ๆปลาไม่กิน <laughs> กินเหยื่อ
ยา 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 ยา
โอ้ยไอสัตว์ ได้ค่ะ เดี๋ยวไปหานะคะ
โอ้ยกูฝันแล้ว
ฟันอะไรคะ ฟันอะไรคะ
โอ้ยเกือบชนะแล้ว
หมั่นใจ ฮะ
แต่อ่าเดี๋ยว
เออบอกทำไม บอกทำไม บอกทำไม
อยู่ไหนเนี่ยเขารอเธออยู่นะจ๊ะนี่ไหนวะ
นี่ไง <laughs> นี่ไหน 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 นี่ไง นี่ไง
ว่าเธอไหน
สวยสวยอ่ะ <laughs> อะไรเหรอคะ
อยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ในเขาวงกตนี่แหละ
จ้ะ ไม่รู้เลย
<laughs> ก็จะบอกยังไงอ่ะ ก็ทางมันก็คดเคี้ยวเงี้ยวงดไปเรื่อยๆอ่ะ พี่พีวิ่งหนีหนูทำไมอ่ะพี่พี
อ๋อ <laughs>
พี่พีอย่าวิ่งหนีหนูสิ
เฮ้ย
<laughs> ต่างคนต่างช็อกอะไรก็ไม่รู้
เออ เออโอ้ยเออโอ้ยเออโอ้ย ทำไมของกูมันไม่เจ๋งวะ
<laughs> อยู่นี่ไปไหน มันวิ่งหนีเรานี่หว่า วิ่งไปตั้งหลักนี่หว่า
เออ โอ้ยโอ้ย
วิ่งไปตั้งหลักเหรอ ตั้งหลักเหรอ ฮะ ฮะ เงียบทำไม เงียบทำไม งอนเหรอ
ไม่เงิน
งอนเหรอ
เงินทำไม
เงียบทำไมอ่ะ
เงินทำไม
เงียบทำไมอ่ะ แล้วเงียบทำไมอ่ะเมื่อกี้
กำลังหาอยู่ไงกำลังหาอยู่ไง
ไม่ต้องใช้สมาธิขนาดนั้นก็ได้ อะไรหรอ เขาอยู่ในใจตัวเองไง
รอดจ้า
โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอา โอ้ปิว
อุ๊ย ไปสู้เงียบดีกว่านะ ไม่ต้องสู้เขาหรอก
อย่าป๊อตดิเจ้
ไม่ได้ป๊อดอ่ะ
กากว่ากากได้ใจเลย
ไม่ได้กาก ไม่ได้กาก
อยู่ไหนวะ
ไปไหนแล้วอ่ะ เค้กกากอะ ซุ่มมา
ไอ้ ไอ้
โอเค โอเค
ไอ
โอ้
้ ไม่มีทางมา เอ้ยวิ่งไปแล้ว
วิ่งมา
อย่าหนี
วิ่งมา
อย่าหนี
โอเค โอเค
ไอ้ ดอกเดียวตายเลย โอเคตอนนี้เราเปลี่ยนมาในโหมดยิงกันนะครับตัดคลิปยากเข้าใจไหมมันไม่หา
อะไร ไม่หาก็ไม่ตัดโยนโยนลงไปน่ะ โยนลงไปให้หมดเลย ไม่กี่นาทีก็โยนลงไป ไหน ขัดโครงการ
เจเป็นวัณโรคเหรอ
วัณโรคคืออะไรคะ
ไอไงไอ
พี่ขวัญไม่ใช่วัณโรคแต่เป็นวัณโรค
ครับขำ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 ครับขำเหี้ยตกตึกตกตึก ไปไหนแล้ววะ อุ้ยไหน เออ โอ้ เอาอะไรยิงกูวะ เก็บสไนไปตั้งแต่ โอ้
เธอพลาดแล้วพีรวิทย์
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปเอา
อุ้ยเขาขึ้นมาเอาสไนแหละพีรวิทย์โอ้ เหรอไม่โดนหรอก
ไม่โดนละ
ทำไมถึงโดนวะ
ได้เจ้ หลบแป๊บ
พีรวิทย์ออกมาสิ
ไม่
ขวัญดีไม่ทำอะไรหรอกขวัญดีแค่แค่คิดถึงเองอะ แค่คิดถึงพีรวิทย์แค่นั้นเองไม่ได้เจอกันนะ
โอ้
ก็หมดเมื่อกี้เธอไม่ใช้ปืนอย่างอื่นไง เรายิงปืนอย่างปืนนั้นไม่เก่งไงโอ้
อ่า เอาคืนแล้วเว้ย
สนุกสนุกของเธอคือยังไงหรอ
นี่อย่างเงี้ย
<laughs> อุ๊ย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  เห็นแล้วว่าพีรวิทย์อะอยู่ทำไมบนตึกนั้นหรอ
อะไรเปล่าเขาเปล่านะ
<laughs> อุ๊ยน่าถึง
ไว้กล้ากับเธอ
<laughs> ตกลงมาเหรอ
เปล่า
<laughs> เห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะว่าตกลงมาเอ้ยอย่าเพิ่งบินตอนนี้ตายแล้ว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  <coughs> พีรวิทย์ โอ๊ยอือพี่พีรวิทย์ โคตรกาดยิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลย
<laughs>
ตัวเองไปไหนจ๋อ
เธออยู่ในใจตัวเองไงไง
ไอ้สัตว์ยิงยากชิบหายปืนเหี้ยเนี่ย เอาเอา
<laughs> ไอ้ <laughs> โอ๊ย
โอ้โอ้ โอ้โอ้
<laughs>
ไม่ได้เด็ก
โอเค โอเค ได้ ได้พีรวิทย์เราไม่เห็นจริงๆหรอ
ไม่เห็น
ได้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 เธอไม่เห็นใช่ไหม
โอ้ ช็อตเมื่อกี้โคตร
<chuckles> ได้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  พีรวิทย์โอ๊ย
อ้า
เฉี่ยวหัวไปหน่อยนึงใช้อะไรยิงอะเมื่อกี้
ว sniper
เฮ้ยมันเจ็ดเจ็ดเท่ากันได้แล้วไงวะ
อุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วยิงตูดกูอีกแล้ว
<chuckles> ฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอ
โอ้
วันที่ยังคงงดงาม รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน ฉันไม่เคยเลยที่จะเสียใจ ฉันโอ๊ย
ยังไม่เคยรอที่จะเสียใจโอ้ยยา
หัวร้อน
เฮ้ย ซิกเซ็กซิกเซ็ก
ใครหัวร้อนคุณคุณพี่กระสุนหมดไอ้บ้า
อ้า
คุณพี่
เปลี่ยนการล่อซื้อจะได้ผล
โอเคโอเคได้ได้ได้ ลองซื้อเหรอ
ใช่ล่อซื้อ้
ได พีรวิทย์ได้ บอกก็โง่เด็
เออนึกว่าจะโง่
นางเด๋อ ฉันไม่บอกเธอหรอกว่าฉันอยู่ไหนน่ะ แน่จริงก็หาฉันให้เจอสินางเด๋อ
หาทำไมอะชนะแล้วอะ
เราเห็นอีกแล้วนางเด๋อเรารู้ว่าเธออยู่ไหน
เราก็รู้
แต่ยิงไม่โดนหรอก <laughs> ไอ้ติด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 คืออะไรวะ <laughs> นางเด๋อ
เฮ้ยเออ
<laughs> โดนตัวเองตายอ่ะ <laughs> โดนบ้างไหมนางเด๋อไม่โดนเลยเหรอ
ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย หลังแอนหลังแอนหลังแอน
<laughs> เกิดอาการประดังแอนนิดนึงอะเนาะ
มันก็
โอ้ย
เอ๋ตกตึก
มันมันลงไม่ค่อยดีเลย
อ้าวเกือบโดนแล้วสิ
ไม่ใช่ปาระเบิดแล้วมันไม่ไป
ออกมาซะดีๆ
นางเด๋อ นางโอ๊ย
น้องบอกว่าทำไมต้องเรียกเจ๊ขวัญใช่ไหมเดี๋ยวในคลิปนี้จะเรียกที่รักแล้วกันเนาะ ที่รักอยู่ไหนคะ
ไม่ต้องมาเรียกเลย หัวร้อนเว้ย ไปเรียกคนอื่นไป <laughs>
ไม่ไม่ถึง
โอเค โอเค ไม่ถึงได้ แน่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  เอามา เอาตรงนี้มา เอาตรงนี้มา
เออ
เอากันตรงนี้มา <laughs>
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
แล้วมีน้องมาด่าอีกอะ พี่พีรังแกผู้หญิง จริงๆพี่ขวัญไม่ใช่ผู้หญิงนะพี่พีพิสูจน์แล้ว <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พีอะไร พี่ขวัญไม่ใช่ผู้หญิง พี่พีพิสูจน์แล้วคืออะไร พี่พีพูดจาดีๆดิพี่พี พี่พี
อะไรพี่ขวัญ
<laughs>
โอ้ย
โอ๊ย
โคตรแม่น เราจะแม่นขนาดนี้เป็นนักปาระเบิดทีมชาติ เฮ้ย วันนี้เราก็ไปลุยกันมามากมายนะครับเดี๋ยวมารอรับพี่ขวัญไปออกเดทกันดีกว่าขับรถเดทกันนะครับผมนี่ดูรถ ที่รักก็มายังคะ เร็ว
ขี้อยู่ค่ะแป๊บนึง
โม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 
<laughs>
เร็ว โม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  เร็ว เคนเคซี่เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกอะไรคะ
เร็วเร็วเร็วโอ้ยกระพริบมาเลย
โอ้ย
ขี่ไปเนี่ย
วันนี้ดีจังเลยมีผู้ชายมารับไปเที่ยวด้วยอ่ะ
แล้วดูชุดเดทเนี่ยนะ
ไปเลยค่ะคุณสามีใช่แล้วชุดเดท
โอเค
<laughs>
แล้วอ่าวันนี้เราก็มีคลิปกันแค่นี้นะจบคลิปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเจอกันยูฮู
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายกดซับช่องพี่ขวัญด้วยนะยูฮู ก่อนจากมีของแถม บ๊ายบาย <laughs>